มาครับ วันนี้เรามาซ่อมสีด่วนกันนะครับ
ครับส่งวันนี้ครับผม
นะครับ ซ่อมเสร็จแล้วก็จะประมาณนี
สิบสี ห้กเจ็ดชิ้น
เรามาดูขั้นตอนการทำต่างๆในคลิปนี้ได้เลยนะครับ อย่างน้อยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ หรือติดตามทางเพจของเรา อู่อัพเกรดขอนแก่นนะครับ
อู่อัพเกรดขอนแก่นครับ
เริ่มกันเลยครับ เก็บงานเก็บแผลครับ หาแผลทั้งหมดแล้วก็ทำการขัดเพื่อเตรียมงานโป๊นะครับ โป๊เสร็จแล้วเราก็ขัดขัดแล้วก็โป๊แล้วก็พ่นพื้นนะครับ แล้วก็โป๊แล้วก็ขัดอีกนะครับผมนี่ครับ เมื่อเราโป๊โป๊ขัดขัดจนเรียบเนียนแล้วนะครับผมเราก็จะนำรถเข้าห้องพ่นนะครับ ติดกระดาษบังนะครับ บังไม่ให้สีไปโดนส่วนอื่นของรถนะครับ ที่เราไม่ได้ทำเก็บรายละเอียดนะครับพ่นสีจริงไปแล้วเราก็มาเก็บรอยเก็บตามดเก็บต่างๆอีกรอบนะครับ แล้วก็พ่นสีอีกรอบนึงครับ บางทีดูเหมือนง่ายๆครับ แต่ใช้เวลานะครับ เมื่อพ่นสีเสร็จแล้วครบแล้วเราไปแล้วก็เคลือบแลกเกอร์นะครับ เป็นการเก็บผิวนะครับ ฉ่ำๆกันเลยนะครับ ดูเอาครับว่าฉ่ำไม่ฉ่ำ การพ่นแลกเกอร์ก็ใช้ฝีมือเทคนิคของช่างแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่พ่นเสร็จแล้วก็แกะกระดาษครับ แล้วก็มาขัดผิวนะครับ ขัดเงาครับผม ขัดผิวส้มผิวอะไรแลกเกอร์ให้เรียบแล้วก็ขัดเงาเงานะครับ ทำการล้างแล้วก็ส่งครับ ทีนี้